บรรยากาศตอนเย็นเด้อจ้ะพี่น้องจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนเด้อพี่น้อง เด้อจ้าเด้อจ้าบรรยากาศตอนเย็นเป็นอย่างนี้จ้า รถประมาณอีกสองนาที อีกสองนาทีรถมาด้วยจ้ะพี่น้องจ้า อืม พากันดูวิวช่วงตอนเย็นนะไม่มีอะไรแล้วจะมีแต่ความมืด แสงไฟ แสงไฟนะจ๊ะ จักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ พอดีรถจะมาเดี๋ยวนี้แหละจ้ะ รอประมาณหนึ่งนาทีเอออีกหนึ่งนาทีเนาะพี่น้องเนาะรถก็มาแล้วจ้า เดี๋ยวยืนรอด้วยกันก่อนแป๊บหนึ่งนะจ๊ะยืนรอด้วยกันก่อนแป๊บหนึ่ง รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ตอนนี้ช่วงตอนนี้ก็มันเกือบจะสองทุ่มแล้วเนาะ เกือบสองทุ่มแล้วจ้า พี่น้องจ๋า โอเคแล้วจ้า อืม ไม่ค่อยมีคนแล้วจ้ะเนี่ย อืม ก็ประมาณนี้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า
จ้าพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมาถึงบ้านแล้วตอนนี้ เวลาก็เหมือนเดิม วันนี้เหมือนกับเมื่อวานเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้เหมือนกับเมื่อวานสองทุ่มสองทุ่มกว่า เป็นเวลาที่มาถึงบ้านเลยจ้ะ มาถึงบ้านก็แวะซื้อของแถวในเมืองแป๊บนึงได้ผลไม้มาประมาณ สี่ห้าลูกพี่น้อง ไว้เป็นอาหารพรุ่งนี้เนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าจะกินตอนเย็นก็ได้ แต่อันนี้อร่อยลูกพลับในบ้านเราเขาเรียกอะไรลูกพลับ เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อกี้ก็ เอ่อ ถ่ายวิดีโอให้ดูเนาะหลังเลิกงานเนาะ ระหว่างทางเดินกลับบ้านอะไรเงี้ยช่วงที่นี่ก็มานั่งอยู่บ้านละซอรอละถึงบ้านแล้วพี่น้องจ้า แวะเอ่อตอนแวะอยู่ซื้อของก็ไม่ได้ทำไม่ได้ถ่ายวิดีโอเนาะพี่น้องเนาะคนมันเยอะ คนเยอะหลายก็ต้องถ่ายวิดีโอก็ต้องระวังเด้พี่น้อง ไปถ่ายสุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ได้เนาะ อาจ้ะมาถึงบ้านก็ได้ ผลไม้แล้วก็ได้ขนมปัง วันนี้สงสัยจะเป็นเอ่อกินขนมปังตอนเย็นเนาะเป็นอาเป็นอาหารตอนเย็นเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเด้อจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อาสัมนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีแล้วจ้า สวัสดีจ้า